มาชมต้นผักนะคะ <laughs> พ่อเอาผักมาปลูกแจมตรงนี้อีกนะคะ ทางเดินที่จะไปห้องน้ำเพื่อนๆดูสิเห็นไหมคะ <laughs> พ่อเอาผักมาปลูกมีผักอะไรมาดูสิ อันนี้เป็นใบโหระพาหนึ่งต้น อันนี้ก็โหระพานะคะ <laughs> โหระพาสามต้น อันนี้ก็โหระพาสี่ต้น โหระพาห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้น อันนี้จะเป็นใบยี่หร่านะคะ อันนี้ใบยี่หร่าหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นนะคะพ่อปลูกแนวข้างนอกนี่ค่ะ และตรงนี้พ่อเป็นต้นอะไรของพ่อเนี่ยมีเสาด้วยเดี๋ยวต้องถามว่าพ่อต้นอะไร อันนี้จะเป็นต้นไม้ดอกของรักจังนะคะ อันนี้คือต้นมะลินะคะ เพื่อนๆ <laughs> ใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าใบเหลืองเนาะน่าจะถูกแดดหรือเปล่าแต่เขาจริงๆเขาเป็นไม้ชอบแดดนะแต่ไม่รู้ว่าเหลืองเพราะอะไร อาจจะเป็นน้ำขังหรือเปล่า อันนี้ต้นจำปีสีทองนะเพื่อนๆดูว่าจะรอดไหมน่าจะรอดเนาะนี่ค่ะ กิ่งเขาเป็นแบบนี้ <laughs> รอลุ้นกันนะคะ ว่าน้องจะรอดไหมแต่ใบน้องร่วงหมดแล้วนะคะเหลือแต่ต้นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะคะ ที่พ่อเอามาปลูกใหม่นะคะ เป็นต้นใหญ่หรือว่าต้นเก่าไม่แน่ใจ ดูต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์มากต้นนี้นะคะ นี่อันนี้พ่อก็จะปลูกผักแนวทางเดินเชื่อมต่อมาห้องน้ำได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่รักจังปลูกไม้ประดับก็คือต้นชบาเนี่ยค่ะ ดอกชบานะคะนี่ค่ะ จะเป็นแนวกำแพงนะคะ เดี๋ยวรักจังก็จะปลูกแจมให้เขาเป็นกำแพงทึบๆอะค่ะ ตรงเนี้ยให้เขาเป็นแบบแถวแถวแถวเต็มเลยนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นปลูกมะนาวนะคะ เพื่อนๆ <laughs> มะนาวในวงบ่อก็ยังไม่ค่อยเห็นลูกนะคะ ลูกหนูไปไหนนะคะ หนูห่วงลูกเหรอคะทำไมหนูไม่เอาลูกออกมาล่ะคะ <laughs> และตรงนี้เขาจะต้นกระถินนะคะเขาขึ้นแจมแล้วเขาก็จะบังแสงแดดเนี่ยค่ะจริงๆตัดไปรอบนึงแล้วนะเพื่อนเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เขายอดบังแดดต้นที่เป็นต้นมะนาวเนี่ยค่ะแต่ปรากฏว่าเขาก็แทงยอดสูงขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ตัดให้น้องเตี้ยลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะตัดลงไปจริงๆเมื่อกลางวันรักจังก็มาเก็บยอดกระถินไปกินนะคะ <laughs> เนี่ยแต่นะรักจังชอบกินกระถินนะเพื่อนๆมันอร่อยเนาะหอมมันอะไรประมาณนี้คือความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเห็นไหมฝีมือรักจังเด็ดยอดไปกินนะคะ พอได้กินแล้วพ่อก็ห่วงด้วยแหละว่ามีผักกระถินกับน้ำพริกนู่นนี่นั่นเนาะเราไม่ต้องไปซื้อผักนี่ไงต้นกระถินที่ <laughs> ตอนนั้นที่มันล้มคลืนลงไปเพราะว่า <laughs> มันมาแทรกกับต้นมะนาวโหใช่ไหมคะแล้วมันต้นใหญ่ตอใหญ่มากเพื่อนๆแล้วมันขึ้นสูงริบลิ่วเลยนะคะ <laughs> แล้วพ่อเขาไปขุดเพราะว่ามันอยู่ในกระถางไงกระถางมันเอียง เพราะว่าเขานี่ไงเขาอยู่ฝั่งนี้ไงฝั่งขวามือของต้นมะนาวโหเขามาแทรก แล้วพอเขาสูงเขาก็เอียงลงไป แล้วพ่อเขาก็มาขุดดินตรงเนี้ยใต้กระถางเพื่อที่จะบังคับให้กระถางมันตั้งตรง แต่ปรากฏว่ามันก็ล้มสิเพราะว่ามันหนักเนาะมันสูงแล้วมันใหญ่พ่อเขาทำคนเดียวไงก็เลยล้มคลืนลงไปสุดท้ายวันนั้นรักจังก็มาช่วยพ่อนะคะ แล้วพ่อก็ไม่ตัดกระถินออก แต่ก็ตัดให้มันเตี้ยๆอยู่ประมาณนี้แหละ ให้เขาออกยอดออกใบพอได้กินเนาะเพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วไงเพื่อนๆเนี่ยถ้าตัดทิ้งไปเห็นไหมดูดิลำใหญ่มากๆเลย ก็เลยปลูกเขาไว้ด้วยกันอย่างเงี้ยดูสิ <laughs> เรียกว่าใครจะสู้ชีวิตมากกว่ากันกระถินน่าจะสู้ชีวิตมากกว่านะคะเพราะว่าเขาต้นใหญ่ขนาดนี้ส่วนมะนาวโห่จะออกลูกให้กินหรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะน้องถูกเบียดประมาณนี้ <laughs> ติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าจะมีอะไรพาเพื่อนๆมาชมในสวนของรักจังอีกนะคะคลิปนี้จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ